มาครับตามปกคลิปเลยวันนี้ผมจะมาพาดูวิธีหาเหรียญ TC นะครับก็คือเหรียญเอาไว้สำหรับฝึกฝนนักเตะใน club house นะครับผมนี่สังเกตว่าผมมีอยู่สามร้อยห้าสิบใช่ไหมวิธีการทำง่ายๆคือเราต้องสุ่มหาครับสมมติปกติอะเหรียญพวกนี้จะเป็นเหรียญ SC ก็คือเหรียญนี้นะครับซึ่งเอาไว้สำหรับปลดล็อกกองเชียร์แต่เราไม่อยากได้เหรียญ SC เราอยากได้เหรียญ TC สมมติในแปดภารกิจนี้มีเหรียญ TC อันเดียวเราก็กดรับภารกิจเหรียญ TC ปุ๊บแล้วเราก็กดรีภารกิจใหม่ถ้าเรากดรีภารกิจใหม่นะครับไอเหรียญ TC ที่เราเลือกอันแรกอะที่มันมีอันเดียวอะมันจะไม่หายมันจะเลือกไปเลยและอีกเจ็ดภารกิจที่เรายังไม่ได้เลือกมันจะ reset ให้ใหม่คือเราสามารถสุ่มหาได้เรื่อยๆเลยวันนี้คือแบบผมสุ่มหาจนแบบได้ครบอะครับต่อมานะครับจะรีวิวระบบ club house แล้วกันเพราะว่ามันยังไม่มีใครทำปะเลยอยากมาทำแล้วก็มีคนในกลุ่มถามมาเยอะมากเลยระบบ club house นะครับเข้ามาตรงนี้นะข้างบนนะ club house แล้วก็ club lobby สามฟีเจอร์หลักๆของระบบนี้จะมีภารกิจกองเชียร์แล้วก็ฝึกพิเศษภารกิจที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็คือเข้ามาตรงภารกิจก็คือมาทำภารกิจเพื่อหาเหรียญ SC เอาไว้ปลดล็อกกองเชียร์หรือหาเหรียญ TC เอาไว้สำหรับฝึกฝนพิเศษแต่การฝึกฝนพิเศษเราจะต้องทำให้จำนวนแฟนๆตรงนี้นะครับเนี่ยผมผมเป็นเลข เก้าพัน ให้ได้ ห้าพัน ก่อนนะมันถึงจะปลดล็อกวิธีการทำให้จำนวนแฟนๆเพิ่มเร็วที่สุดก็คือการเล่น rank ระบบนี้เหมือนทำให้เราแบบต้องเล่น rank บ่อยขึ้นอ่ะการเล่น rank ไม่ว่าจะแพ้ชนะเสมอนะครับเราจะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบจำนวนแฟนๆส่วนการกด manager จะได้ตาละสิบห้าคะแนนนะครับวันหนึ่งกดได้สามสิบตาใช่ไหมครับก็สามสิบคูณสิบห้าจะได้วันละแค่สี่ร้อยห้าสิบซึ่งเล่น rank แค่สามตาก็ได้แหละใครที่ไม่มีเวลาก็กด manager ใครที่มีเวลาก็ต้องเล่น rank นะครับต่อมาระบบกองเชียร์ขอพูดง่ายๆก่อนละกันกดมาที่ดูกองเชียร์นะครับนี่ก็คือเราต้องทำให้จำนวนแฟนๆเราเนี่ยเพิ่มขึ้นง่ายๆเลยครับคือเราต้องเล่น
Okay.
rank บ่อยๆเพื่อทำให้จำนวนแฟนๆเยอะหลังจากจำนวนแฟนๆเยอะเราถึงจะมาปลดล็อกพวกอันนี้ได้เนี่ยเชียร์ดุดันกองหลังเนี่ยเห็นป่ะมันจะเพิ่ม stat นะครับของผมมันมันปลดล็อกสองอันแล้ววันนี้ผมจะมาปลดล็อกให้ดูใช้เหรียญ SC ให้ดูหนึ่งอันแล้วกันสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน จำนวนแฟนๆก็คือจะบวกความอึดสองควบคุมอารมณ์สองแล้วก็ฟอร์มการเล่นหนึ่งนะครับซึ่งโอ้โหเล่นเยอะมากเลยนะเว้ยเอางี้แล้วกันผมจะคำนวณให้ดูแล้วกันว่าถ้าสมมติเราเล่น rank เนี่ยเราต้องเล่นกี่ตา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หารตาละหนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยสี่สิบหกตา
Oh my God!
โอ้โหเจ็ดร้อยสี่สิบหกตาเยอะเกินปุยปุยหมุยเอางี้แล้วกันผมจะปลดล็อกให้ดูเลยผมจะปลดล็อกกองกลางแล้วกันนะครับมิดฟิลด์นะเพราะว่าความอึดอ่ะผมว่าพวกกองกลางอ่ะมันมันใช้เยอะกว่าพวก ซี ดี เอ็ม กับปีกอ่ะมันใช้เยอะกว่ามาดูซิว่าเลเวลเนี่ยจะเริ่มจากศูนย์เริ่มใหม่หมดเลยหรือมันจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรามีตอนนี้ก็คือเลเวลแปดนำไปใช้ไปอ๋อเพิ่งรู้มัน buff แค่เจ็ดวันหนอมันไม่ได้ buff ถาวรอันนี้เพิ่งรู้เลยเพราะว่ายังไม่เคยกดเข้ามาดูเลย What the fuck อ่า buff ไปเลยครับยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนี่ครับมันจะบอกเวลาหกวันและวิธีการเพิ่มความพึงพอใจก็คือการเพิ่มเลเวลอ่ะง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมพามาดูนี่กดมาที่ตรงนี้นะไม่ต้องกดเอาเมาส์มาชี้เฉยชนะการแข่งขันนักเตะที่มีชื่อเสียงเข้ามาใหม่อัปเกรดนักเตะสำเร็จการซื้อขายดำเนินการสูงสุดห้าครั้งต่อวันก็คือขายนักเตะอะไรพวกนั้นแหละซื้อนักเตะแล้วก็เมื่อใช้ agent ห้าครั้งต่อวัน agent ก็คือมาแลกเปลี่ยนนี่นะคู่มืออะไรพวกเนี้ยเออแล้วก็เมื่อได้ไอเทมเพิ่มในห้องล็อกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบโลโก้แล้วก็ฟุตบอลพูดง่ายๆง่ายเลยเล่น rank ให้ได้จำนวนแฟนๆเดี๋ยวไอ้ค่าเลเวลกองเชียร์เดี๋ยวมันก็เพิ่มให้เองแค่นั้นเลย ต่อมาขอมาดูที่ระบบฝึกฝนพิเศษหน่อยละกันนะครับไปที่ระบบฝึกฝนพิเศษนะเนี่ยเราสามารถเพิ่ม stat อะไรให้มันก็ได้สูงสุดน่าจะสามป่ะมันบอกว่า overall มันสามารถเพิ่มได้สามนะครับคุณสามารถฝึกฝน overall โดยเจาะจงค่าพลังงานของนักเตะที่อยู่ในทีมของคุณด้วยเหรียญฝึกฝน ที ซี ที่ได้มาจาก club house เหรียญฝึกฝน ที ซี จะถูกใช้ในระหว่างฝึกนักเตะซึ่งใช้เยอะมากความสามารถโดยละเอียดสามารถเพิ่มได้สูงสุดสามความสามารถโดยละเอียดที่ผมเข้าใจน่าจะเป็นรายอันเพิ่มได้สูงสุดสามเนี่ยแต่มันเพิ่มไม่ได้มันเพิ่มไม่ได้ <laughs> คือมันต้องใช้ สองพัน ที ซี สมมุติคุณทำภารกิจแบบผมใช่ปะได้วันละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคูณแปดวันหนึ่งจะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบอ่ะง่ายๆเลยสี่วันเราจะได้มา สองพัน ครับผมโอ้โหต้องใช้เวลามากนะครับสำหรับ quest club house หรืออะไรพวกเนี้ยเอาว่าเดี๋ยวถ้าสมมติเหรียญผมพอแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่าการเพิ่ม stat นักเตะทีละคนแล้วกันนะครับถ้าเหรียญเยอะนะเออระบบ club house ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองไปเล่นดูตาหนึ่งแล้วกัน นี่ไงครับข้างบนเห็นปะมันจะเขียนว่าแบบ stat ที่เราใช้ตอนเนี้ย สถานะกองเชียร์ครับ ไป วิ่ง วิ่งสิลูกพ่อเบนเซม่าจ่ายเข้าใน โทนี่โค้ดโอ้โห เป็นยังไง โทนี่โค้งของโย เตนี่โค้งอะที่ผมเลิกใช้ให้กองกลางนะเพราะว่ากองกลางผมมีค่อนข้างเยอะก็คือสี่ตัวผมเล่นแผน สี่ สอง สอง นะ ก็คือปีกจะมีสองแล้วก็ ซี ดี เอ็ม จะมีสองตัวนะครับผมก็เลยต้องใช้แบบนี้เพราะว่ากองกลางมันต้องช่วยมาเอาบอลด้วยไง
Okay.
อะไรเฮ้ยเล่นท่าเออ เองคิดว่าจะสามารถชนะชาบอมกึนของฉันได้อย่างนั้นน่ะเหรอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชาไม่สู้ลามอสถ้าสู้สู้ก็โกงไปถ้าชู้อะไรอะ แทง อุ้ยท่าเมื่อกี้ทำไงวะ อุ้ย ท่ามึงเยอะดีแท้ โอ้ ปื๊ดบักเน็กเอ็กเพสเอ็กโจโจนาสอะไรเนี่ย ปาดว่าท่ามันแหม มึงใครเนี่ย ห้างมึงเยอะดีแท้บักฮาแดกดากเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพวกท่าเยอะหนึ่งเดี๋ยวมึงโดน มึงโดนกูท่าเยอะ จ่ายโอ้โหจ่ายไกลเลยกู ท่ามึงเยอะดีจังวะกูชอบว่ะ ฮะ โอ้ เช็คกองลงกองหน้าแทงดิ สวย มาโคโยเรตินีเออ ไม่สู้อุ้ยอูเซแคปบวกแปดเพิ่งเห็นอูเซแคปบวกแปด อย่าท่าเยอะขอร้อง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 อย่าท่าเยอะโอ้ยโอ้ยเข้าทางเหรอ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  เข้าทางเหรออุ้ย ทำยังไงอะท่าเมื่อกี้อยากได้ไปละ ท่าเยอะหรอ ท่าเยอะหรอนะล้ำปะวะ โอ้โห ปาดว่ะมันเห็นว่าล้ำหน้ามันเสียบเลยว่ะ นี่ไงเล่นท่าเนี่ยเล่นท่าเนี่ย เล่นท่าเนี่ย เล่นท่าเนี่ยฮะ
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
กูเสาแรกอะดิ กูเสาแรกอะดิ ยาฮูชาบอมกึน บอกเล่นท่าเยอะอย่างนี้ต้องโดนอุ้ยดูเวลาที่ผมยิงดิสี่แล้วก็สี่สิบสี่ของมันก็สิบสี่ ขออนุญาตเลยละกันนะคะผม ขบวนครับวิ่งสิครับเมื่อกี้มึงหยุดทำไมอะ มาดิเจอ first touch ดิ เจอ first touch ดิครับสามหนึ่งภูลสวัสดิ์ เฮ้ยเฮ้ยเขาไปเล่นท่าแล้วว่ะเขาไปเล่นท่าแล้วว่ะทุกคนเขาเอาจริงแล้วเหรอ เอาจริงแล้วเหรอเนี่ยเอาดิเล่นท่าต่อดิกูยังชอบเลยพวกเล่นท่าเนี่ยเอาดิ ยิงไกลกูปะเนี่ย ยิงไกลกูปะเนี่ย อะไรอ่ะโอ้โห ว่ากูโดนแล้วลูกนี้กูว่ากูโดนละ อุ้ยโทนี่โค้ด อี บี เอส บอกแปด เฮ้ยทีมโหดจังอ่ะผมเพิ่งรู้ เชี่ย เมื่อว่า สวัสดีครับ วิชาไม่ของจริงมาด้วย ใครมีตังค์นะไปต้องต้องมีเด้อผมพูดเลย ต้องมีอ่ะ ต้องมี ต้องมี ชาริมเส้นเหรอมาดิชาริมเส้นไอ้สัตว์ชาริมเส้น ชาหรือจะสู้กาแฟวะ โอ้โห มันเอาโกขยับออกมาด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่ สวยแล้ว ผมวิ่งไม่สู้ทีมมันแน่ๆกองหลังตัวบน ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วอะไร ล้มไม่ดี อ่อนแอก็แพ้ไป ใหญ่ก็ทักมา โอ้โหกูไม่ได้ใช้มึงไปโอ้ยโอ้ยเก็บงาน โอ้โหผมจะให้ชาแล้วเมื่อกี้ ดูทีมเขาสิ อือเกินปุยปุยหมุยกุยลุยตุยตุย เตอร์ลิงปีใหม่เหรอตีแตกเหรอเลยว่าเพิ่งซื้อมานะซื้อมาโอ้โหอาซาเชี่ยทีมเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยเขาเอา อาร์ ไน มาเล่นปีกว่ะ what the fuck ทำไมไม่เอา อาร์ ไน เล่นหน้าแล้วก็อูเซเล่นปีกวะสายแบบแทงหายดิถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมต้องดักหลังให้ดีแล้ว สวยแล้วกู ลูดิเกอร์ปั่นเป็นไง ค่อยๆไหลไปครับแผนนี้ครับแผนนักแข่งต้องค่อยๆต่อบอลครับเพราะว่ามันเปลี่ยนแผน ไป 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 ไปบน เฟอร์ทัส ตืด เปิดให้ชาบอมกุลอุ้ย โอ้โหเบนเซม่าไอ้สัตว์ มามาต่อต่อต่อ ต่อหาช่องครับหาช่องครับหาก่อนหาก่อนจะต่อเข้าไปข้างใน จะต่อเข้าไปข้างใน แล้วก็เปิดให้ชาบงกุลไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยถ้าหมูมันเท่ดีว่ะกุลไงกุลไงกุลไง แต่ถ้าเข้านี่มันจะเยี่ยมยอดมากเลยนะ โห โอ้โหมาดิมาดิมาดิ โทนี่โอ้ กูโดนสวนกลับกูโดนสวนกลับบนกูว่าบน อ๋อโอน้ำมันกระแพงนาทีบาเบอร์นาทีบาเบอร์อย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำพี่อย่าซ้ำสวยสวย ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าไปเลยจ้า ไปให้ใครดีอ่ะให้ใครดีให้ช้าแล้วกัน สวย <laughs> ได้ฟาวโคตรดีกูทีมโกงจัดเลยได้ฟาวด้วยซื้อกรรมการก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โหชนะครับผมเป็นไงนี่เห็นไหมครับตอนจบเกมมันจะบอกตรงเพิ่มแฟนบอลนะเห็นไหมผมจะได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้คือค่าที่เรามีอยู่แล้วคือ เก้าพันสองร้อยหกสิบหก เพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะกลายเป็น เก้าพันสี่ร้อยสิบหก ปะ <laughs> กูตกเลขเออเท่าไหร่ก็คิดเอาแล้วกันเวลาเราทำภารกิจเสร็จมันจะเข้ามาอยู่ในอ่าไอเทมนะครับตรงคลังเราก็กดรับไปแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ใน club house ก็ประมาณนี้เลยกันสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งกริ่งเพื่อช่วยมีกดใครเพื่อกันในข้อความมาไปที่ที่ครับสวัสดีก็สวัสดีครับทันบ้ากูก็ไม่ทันเหมือนกันเออวิ่งสิลูกพ่อเบนเซม่า จ่ายเข้าใน โทนี่โค้ดโอ้โห เป็นยังไง